สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงเราจะเริ่มทำเจ้าคีเฟอร์ได้ยังไงในกรณีที่เราเพิ่งเอาเขาออกมาจากช่องฟิต อันนี้เนี่ยเป็นคีเฟอร์เป็นตัว grain เป็นตัวหัวเชื้อนะคะ ที่นำ เอามาให้คนที่ฝึกโยคะแล้วเขาอยากลองทำทานเอง อันนี้ก็จะเป็นสมมุติว่าสมมุติว่าอันเนี้ยถ้าเราจะทานเองโดยที่เขาอยู่ในช่องฟิตเนี่ยเขาจะมียังมีลักษณะแข็งอยู่นะคะ เราจะใช้เวลาในการที่เราจะหมักเขายังไงนะคะ เราถึงจะเริ่มทานได้ ข้อแนะนำก็คือพอออกมาแบบนี้ก็คือแข็งละ แล้วนมที่จะใช้ในการเลี้ยงเขาก็ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเพิ่มเวลาที่จะใช้ในการหมักเจ้าคีเฟอร์ อย่างปกติของนำเนี่ย ถ้าเป็นคีเฟอร์ธรรมดาที่นำเอา เพิ่งถ่ายมาจากเหยื่อกรองเสร็จแล้วทำต่อเนี่ย นำจะใช้เวลาประมาณนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ในรูปแบบที่เขาเป็นในลักษณะที่แข็งมาเลยเนี่ย อันนี้มันก็คือยังแข็งแม้กระทั่งจะเปิดฝาก็อาจจะเปิดลำบากนะคะ แข็งเลยนะคะ จะใช้มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่น อาจจะบวกเพิ่มไปอีกประมาณ หก หรือ แปด ชั่วโมง ในกรณีที่เผื่อเวลาให้เขาละลายตัวแล้วนมที่แช่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยก็ลดความเย็นลดอุณหภูมิลงจนถึงอุณหภูมิปกติของที่คีเฟอร์จะเริ่มทำงานได้แบบปกตินะคะ เพราะอะไรก็ตามที่มีความเย็นแช่อยู่ในตู้เย็นหรือ freeze เข้ามาเนี่ยการทำงานเขาจะลดน้อยลง เหมือนตอนที่เราทำเขาเสร็จแล้วเราก็เอาเขาไปแช่ในตู้เย็นนั่นแหละค่ะ การทำงานเขาจะลดน้อยแล้วก็ช้าลงแต่ก็ทำนะคะ แช่ตู้เย็นก็ยังทำอยู่ ถ้าแช่อยู่ในช่องฟิตมาเอาออกมาแล้วเริ่มทำเนี่ยนำแนะนำว่าควรจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ หรือ สามสิบหก ชั่วโมง ลองกะวันและเวลาดูนะคะ คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้านำทำเย็นนี้นำก็จะทานอีกประมาณวันเย็นพรุ่งนี้ค่ะนำถึงเริ่มกรองแบบนี้ หรือถ้าเราทำเย็นนี้ ถ้าในลักษณะที่เป็นฟรีซแบบนี้มา ไม่ใช่แค่เย็นนะคะ อาจจะถึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งตีสองหรือรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งถึงจะเริ่มกรองมาใช้งานได้ เรารู้หลักการทำงานของเขาแค่นี้ค่ะ เราก็สามารถเอามา ปรับใช้กับเจ้าคีเฟอร์ของเราได้ว่าเราจะใช้เวลาในการหมักเขาเนี่ยได้นานขนาดไหน ลองดูนะคะ คีเฟอร์เนี่ยดีต่อสุขภาพมาก ตอนนี้ผู้ฝึกโยคะของนำทุกคนเนี่ยเขาจะชอบทานคีเฟอร์กันมาก แล้วก็จะมีบางเคสเนี่ยขอเจ้าตัว grain เพื่อที่จะไป เลี้ยงแล้วก็ทานเองนำก็บอกเขาว่าต้องทำทานเองแล้วล่ะค่ะดิฉันบางทีดิฉันทำมาให้ไม่ไม่ไหว เพราะว่า private โยคะเนี่ยต้องการที่จะทานคีเฟอร์กัน คือแทบจะวันละขวดหรือสองขวดเลยนะคะ ลองดูค่ะคีเฟอร์เนี่ยทำได้ง่ายๆ แล้วก็ตัวคีเฟอร์เองเขาดีต่อสุขภาพเรามากๆ มากถึงมากที่สุดเลยนะคะ